วันที่สิบเหรอ อ๋อ สิบพฤศจิกา นี่กำลังจะไปดูงานปั้นทราย ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ภาษาอังกฤษเรียกว่าไงเธอ เธอส่งให้ฉันน่ะ ไม่อยากพูดภาษาอังกฤษ เพราะว่ากลัว ตอนนี้ยังอยู่อนุบาลอยู่เลย ไฮสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ก็ได้มาถึงอะไรนะ Siesta Key วันนี้เราจะมาดูเขาแสดงเทศกาลปั้นทรายให้เป็นรูปอะไรต่างๆครับที่ชายหาด Siesta Key Beach มุมนี้น่าจะเป็นมุมขายของที่ระลึกนะครับมุมนี้ เรามาเดินกันกล้องอาจจะสั่นๆนิดหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่ระบบกันสั่นสะเทือนน่ะ ตัวนี้เดี๋ยว
เออมานี่ฉันฉันจะถ่ายตรงนี้ให้เธอ
เหรอ
แต่กล้อง
นี่ Siesta Key Beach ตอนนี้เราก็เดินมาดูชายหาดเลยนะจ๊ะ จะเห็นว่าทรายขาวสะอาดมากเลย อ้าว เข้าผิดที่หรือเปล่าเธอ แล้วมุมเนี้ย มุมนี้คือมุมอะไร
เขามาตากอาบแดดเขาต่อแถวดูแถวต่อแถวเขาต่อแถว
Ticket Ticket Ticket
แล้วเขาก็จะทำอยู่ในซุ้มนั้น
อ๋อ นึกว่าจะเป็นทั่วไปตามนี้ อุ้ยดูกาดกาด กาดน่ารักมาก
ฉันว่ามือถือยังชัดกว่าว่ะเนาะ
ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นมุมขายของจิวเวลรี่ souvenir อุ้ นั่นอะไรอ่ะ อันนี้บรรยากาศภายในเต็นท์ที่เขาขาย ticket เดี๋ยวดูด้านนอกก็เป็นลานเบียร์ โอ้ หลังจากซื้อตั๋วสิบเหรียญแล้ว นี่เขาก็จะปั๊มคำว่า Saturday เพราะว่าวันนี้เราเข้ามา Saturday Saturday อันดับแรก ตอนนี้เราเข้ามาในงานแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนขอพักกล้อง อันนี้เป็นป้าย ป้ายแรกที่เข้ามาใน Siesta Key เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นอย่างนี้ ป้ายนี้ให้ดูเฉย เดี๋ยวมาดูมุมนี้ก็สวย น่าจะเป็นมุมสปอนเซอร์ มุมสปอนเซอร์ตรงนี้ มุมสปอนเซอร์หรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นหัวของ อะไรสิงโตก็ไม่ใช่ จะเป็นรูปคนเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ
อ๋อ เป็นรูปหน้าคนนะ อุ้ย เจอแล้ว สัตว์ปีเกิดของเรา มันคือ เอ๊ะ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  คือลูกช้าง ช้างสวยฉันชอบอ่ะเธอ อืม
มุมนี้น่าจะเป็นรูปลิง เจ้าลิงน้อย